ปัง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 เฮ้ปัง พี่ แรงอีกแรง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  เดินทุกคนเดินไปจีเดิน เดิน ให้มั่นใจ พอค่ะน้ำ มา ปจีเอ็กท่าหน่อยปืน ยาย เล็งไปจ้ะ
เร็วไปลูก
อืม
ติ้งเร็วไป เออ หรือเราจะเดินจะเดินช้า
เดินผ่านมาเลยครับ
ไม่หนูว่าพี่รันกล้องมาหน้าพอนี่พอสุดแล้วเดี๋ยว ห้าสี่สามสองหนึ่งมาจ้าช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 ้าหน้า acting ไปช้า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 อีกช้าเฮ้ยเดินมาต่อต่อเลยพี่เข้าหน้าเลยค่ะพี่ไปหน้าเลยเดินมาเดินอย่าหยุดเดินเออ สองสาม ทุกคนเล่นไปนะข้างหลังก็เห็นหมด เล่นกับกล้องเลยจ้า กล้องมาเล่นกับกล้องนะ ให้อีกรอบหนึ่งให้อีกรอบหนึ่ง
ห้าเมตรนี่ของเพื่อนเฟร
อ่าดีมากค่ะ เอาใกล้แล้วเดี๋ยวเอาเอาแคบนะหนูจะจุดควันไว้อยู่ตรงกลางฮะเอาเอาแคบนะ
แล้วเห็นหน้าแล้วตอนนี้คือเหงื่อชุ่มไม่ไหวแล้วเห็นหน้า แล้วตอนนี้คือเหงื่อชุ่มไม่ไหว
โอ๊ยเหนื่อย พอค่ะ โอ๊ย ตามธรรมชาติเลยค่ะ ตามธรรมชาติไปเต้นแรงๆกว่านี้เออไม่ต้องกลัวผมไม่ต้องกลัวล้ม
ระยะห้าเมตรฉันว่าฉันเล็งบ่พลาดถ้าบ่อยากชาตาขาดอย่าปฏิบัติเชิงชู้
ยัง
ยังยังไม่ถึง
ยัง
ยังยังไม่ถึง ไม่ใช่เพื่อน
เออ
อย่าเห็นว่าเป็น อุ้ยทำไมผมเข้าปากอ่ะ
อย่าลวงควงปืน มาดีๆหรือให้มีการตาย แล้วไงอะต่อไปแล้วไงวะ
เอาข้างหลังเต้นเป็นแบ็คให้เติ้งแล้วไปจีจี้ไปยืนข้างรถเต้ง
ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่าเห็นว่าเป็นเรื่องง่ายหรือเธอคิดว่าการตายเป็นการพักผ่อนนะเรอบักเทาอาปรีกับนางชนี
อาปรีกับนางชะนี
โอเคถ้าเจ้าอยาก
แล้วยัง
มึงไปฝึกตายมึงไปฝึกตาย ไป
ปัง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 
เดา
ปัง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 
หลวงควงปืน
เฮ้ยควง
จะขึ้นเข้ามาดีๆ
มองกล้องเลยนะมองกล้อง
อดเอาไว้แล้วเด้ออยากเจอเดียวฉันต้องการลูกปืนสักนัดไม่พวกเล่นชู้
ลมก็พัดไม่หยุด พอกลับเข้าไปเร็วฝนตกแล้ว เร็วเร็วฝนตกเม็ดใหญ่แล้วมาเร็ว ยัง
ไม่ใช่เพื่อนเล่น
พอดีพอดี
อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องง่าย
ดีดีดีครับ
กับนางชะนี เออเพถ้าเจ้าอยากเจอ
เออ
เดี๋ยวสิจ้าสักปัง
ยิงมาเลยครับยิงเย่
ปัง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 เฮ้ปัง
ปัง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 
เฮ้ แรงอีกแรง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 
พร้อมไป
เดาเดาเดา
ไป
หมุนหมุนหมุน
สี่ห้าหก เจ็ด แปดตึงตึงตึง
ให้พวกเล่นชู้ก็รู้ว่าเขาไม่เมียก็มาทำนิสัยเสียมาอ่อยมาเฟียหน้ามากล้องจ้า ที่เจอ ลูกเปิด แล้วทีไม่กระโดดมาหน้าล่ะ ท่านะ เมีย ข้างหลัง ข้างหลังต้องเป๊ะมากมึงไปหลังเครื่อง เดี๋ยวข้างหน้าไม่เป็นไรข้างหลังอ่ะ
ไม่ใช่เพื่อนเล่นก่อน
ไม่ใช่เพื่อนเล่น
ยังยังไม่ ยังยังไม่พักเลย โอ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ท่อนชันอันนี้
เออท่อนใคร
ตอนอีเตอร์
อีเติ้ง ใครร้องท่อนต่อไปเดี๋ยวหนึ่ง มาร้องสิมาร้อง ผลักกันไปผลักกันไปผลักกันไป
เรียกเรียกเขาเอิญเด้อนี่เอิญเอิญ
อ่ะคืนมันมาดีๆอ่ะ
หรือให้มีการตาย
มันอดไปแล้วเด้อ
เอาเต้นแรงๆเอาเต้นแรงพี่แรงๆพี่
ไปไปพี่ เดาเดาเดาดิ
แรงกว่านั้นแรงกว่านั้นอีละติ้งแรงใหญ่ๆแรงอีกเต้น ควงปืนยากมันควงได้ปืนกระบอกนั้นน่ะใส่นิ้วเข้าไปในรูนั่นน่ะ
อันนี้ก็ควงได้ไหม
ควงสิควงควงเลยควงควงยากควงควงยาก
ไปเลย
ยากควงปืนเออเออเออยากเออ ยากควงควงสิยากยากยาวไม่ต้องควงหรอก มึงอ่ะ
อันนี้เจ้ายืนซื้อเด้อหมุนหมุนเอาหมุนขวาขวา ควงดู
จิ้มหน้าเดี๋ยวเออควงได้ว่ะ แรงอีต้องแรงหัว เออโพส โพส โพสอีกที ค้าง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 ให้ลมพัดอย่างเดียวค้าง ค้าง